ดูดวง random นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้เจอความรักที่ดี ความรักที่เป็นความรักแท้น่ะ มีโอกาสบ้างไหมนะคะ กด5ปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วย <laughs> เหมือนกับคุณอะเริ่มที่จะเบื่อกับคำว่า คู่ หรือความรักหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะเคยที่จะคาดหวัง แล้วก็ได้รับความรักดีๆเหมือนกับคนอื่น การแต่งงาน การได้ใช้ชีวิตร่วมกัน แต่สิ่งที่ได้มันกลับตาลปัตรวุ่นวายตรงกันข้ามซะทั้งหมด ทั้งๆที่ก็ไม่เคยคิด ไม่เคยนึกว่าจะต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้ ไม่เคยทำผิดอะไรเลยซะด้วยซ้ำ สร้างกรรมดีมาโดยตลอด สิ่งที่เจอคืออะไร ความรักที่เฮงซวย เจอคนมีเจ้าของ คนที่ มีความไม่รู้จักพอ ใช้เล่ห์เหลี่ยม หรือบางครั้งก็คือมีในเรื่องของงานเข้ามาบีบบังคับ ทำให้คุณจะต้องตกอยู่ในที่นั่งลำบาก หรือบางคนก็เข้ามาในลักษณะที่ดีตอนต้น รักจริงหวังแต่ง แต่สุดท้าย ก็หลอก ให้ คุณจะต้องมอบตัว และใจให้กับเขา สุดท้ายท้ายสุดเขาก็ไปมีคนใหม่ หรือบางคน ก็กลับไปอยู่กับคนเก่า อะไร ทำไมก่อนสิ คุณจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ จนบางครั้งรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจท้อแท้กับโชคชะตาแบบ ทำไมอ่ะ เมื่อไหร่ฉันจะเจอความรักที่ดีกับคนอื่นเขาบ้าง หรือจะไม่มีวันนั้นเลยเหรอยังไง เป็นสิ่งที่คุณคิดลังเลแล้วก็ไม่เข้าใจหาคำตอบไม่ได้ แต่ตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะ <coughs> ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามโชคชะตาแล้วแหละ เพราะคุณไม่สามารถที่จะเลือกอะไรได้เลยแม้แต่กระทั่งความรัก รักเขาแต่เขาอาจจะไม่รักตอบ ในคนที่ดี แต่คนที่ไม่ดีเข้ามารักในลักษณะที่รักจอมปลอม คุณจะเจอความรักที่ดีบ้างไหม หลังจากที่คุณไม่ได้ใส่ใจในเรื่องความรัก move on ออกมาแล้วก็มาอยู่แบบดูคุณค่าของตัวเอง ในเรื่องของคนที่จะมาแอบแฝงในเรื่องความรักหรือจะมาแอบทำอะไรไม่ดีกับคุณเข้ามาไม่ได้ เพราะนับตั้งแต่นี้ไป คุณจะได้เจอสิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นความรักนะ ที่รู้ๆการเงิน การงานคุณจะเด่นมาก และถ้าผลพลอยได้นั่นก็คืออาจจะมาในรูปแบบของคนรักก็ได้ที่คุณจะได้เจอต่อไปนะคะ